มาเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้วันบุญเด้อ บุญบ้านสาวแต บุญข้าวหลามพี่น้อง อันนี้บุญข้าวหลามเด้อ ก็สิเฮ็ดข้าวหลามเนาะ บุญข้าวหลามก็สิพาเดี๋ยวเฮ็ดข้าวหลามนี่ล่ะ ข้าวหลามสาวแตนี่ก็คือข้าวใหม่เด้อ ใส่เผือก ใส่กะทิ กะทิก็ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี่พุ้นล่ะพี่น้อง มะพร้าว 10 กว่าหน่วย มาฮ่ายข้าวหลามนำสาวแตเด้อ อันนี้ก็สิสุกแล้วล่ะพี่น้อง ป้าเพิ่นเช็คแล้ว แต่ละบั้งละบั้ง ว่ามันสุกหรือบ่สุก เราเอาไม้แหย่เข้าไปเบิ่ง แล้วก็เจ้าสิฮู้ว่าสุกหรือบ่สุกเนาะ นี่ ถ้าบั้งใดมันสุกแล้ว ก็เจ้าฮู้เนาะ แล้วก็เจ้าก็สิเก็บ แหย่ลงไป อันใดบ่สุก ก็เจ้าก็สิเผาต่อเนาะ อันใดสุกก็เจ้าก็จับออก มาเบิ่ง อันนี้ก็ป้าใหญ่เด้อ เพิ่นมาเฮ็ดข้าวหลามนำ เพิ่นอยู่เมืองท่าแขก เพิ่นมาเฮ็ดข้าวหลาม เพิ่นมาเฮ็ดซุปีเนาะ นี่ก็สุกแล้วนี่ เพิ่นแทงเบิ่งแล้วมันสุกแล้วเนาะ ก็คือแงะออกมา ตัวสุกกับตัวบ่สุก สรุปแล้วมื้อนี้สาวแตเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ตั้งแต่เช้าจน 3 โมงแลงจั่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ 3 โมงแลงก็เป็นอันว่าสุกเบิดเลย ไหม้ก็มีพี่น้องเอ้ย สาวแตนั่ง มัวแต่นั่งเบิ่ง บ่ได้ไปพลิกมัน บ่ได้ไปกลับมันน่ะนะ มันก็เลยไหม้เนาะ มาบัดนี้เบิ่งป้าลาวสิแทงให้เบิ่งเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นแทงลงไปแล้ว เพิ่นสิฮู้ดอกเนาะว่าสุก สุกเนาะ คือบ่สุกเด้อ แทงลงไป แทง อันนี้ก็บ่สุกเด้อ อันนี้ก็บ่สุกเด้อ
ทรายเนี่ย
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าแทงลงไปแล้วอันใดสุก อันใดบ่สุก
แยบลงไปว่าทรายข้างล่าง <laughs> ยามก็กลัว
ยังอยู่ นี่ว่าซั่น ยัง ยังบ่สุก อันนี้ก็คือสุกแล้วเด้อ ผ่าไปนำ เผาไปนำ ผ่าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ผ่าไว้เฮ็ดบุญมื้ออื่น บุญข้าวหลามเด้อ แล้วสาวแตสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ บุญข้าวหลามเด้อพี่น้องเด้อ มารับฟังรับชมนำกันเด้อ มื้ออื่นเด้อ แซ่บหอมหวานเนาะ มันเป็นอันข้าวหลามเผือกเด้อ ใส่เผือกเข้าไปเนาะ ตามมาเบิ่งมื้ออื่น รสชาติสินั่น นางคนนี้ค่ะ ตำมะกล้วยมากินพี่น้อง ตำมะกล้วยตานี นั่งซดผู้เดียว สาวแตก็สิกินนั่งผ่าข้าวหลามผู้เดียวเพิ่นคือกัน ต่างคนต่าง เสยเปยเสยมันนะ ผู้นั้นก็มานั่งอ้างกินอ้าง ส่วนผู้นี้ก็สิผ่าข้าวหลามอ้างคือกันเนาะ หากิน เพิ่นตำหมากกล้วยตานีมานั่งกิน นั่งเฝ้าข้าวหลามนำกัน นั่งกินไป เบิ่งข้าวหลามไป สาวแตก็สิผ่าข้าวหลามไป เฝ้าข้าวหลามไปนำกันนี่แหละ เบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ 3 โมงแลง ตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 โมงแลง แต่ 7 โมงเช้า เนาะ ก็สิเหลางามๆ เด้อ มื้ออื่นเด้อ เอาเข้าวัดเข้าวาก็ต้องเฮ็ดเหลางามๆ นี่คือข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเกี่ยวแล้วล่ะ เอาละ มื้อนี้ก็สิส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวสาวแตสิให้เบิ่งเด้อว่ามันอันหอม หวาน แต่บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ เพราะไว้กินมื้ออื่นเนาะ ผ่ามื้อนี้ ผ่าให้มันสวยงาม แล้วก็สิเอาไว้มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิปอกบางๆ เนาะ อันที่เห็นขาวๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ขี้มะพร้าว คือว่าเฮาคั้นเอากะทิมาแล้ว ก็จะเก็บขี้มันไว้อุดปากข้าวหลามเด้อ เพื่อบ่ให้อันข้าวมันพุ่งออกเนาะ สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกับสาวแตใหม่เด้อ มื้ออื่นมาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย